Strong Pet System ตอนที่ 6 ลู่หยางปะทะหลี่ยี่ ยิ่งไปกว่านั้น ขุนนางท่านนั้นถึงกับมอบสุนัขป่าจันทราเงินให้กับข้า ฮ่าฮ่าฮ่าลู่หยาง เจ้านี่มันโง่เขลาจริงๆ เดิมทีแล้วทั้งหมดนี้ควรเป็นของเจ้า ที่เจ้าต้องโทษก็ต้องโทษตัวเจ้าเองนี่แหละ ที่มันโง่และก็ซื่อเกินไป ลี่หยีพูด เขายิ่งลำพองใจและมองไปที่ลู่หยางยาวราวกับมองคนโง่ปัญญาอ่อน ในความคิดของเขา ตราบเท่าที่เขาได้เงิน เขายอมสละทุกอย่างบนโลกใบนี้ บัดนี้เขาไม่กลัวที่จะเปิดเผยความจริง ที่ว่าลู่หยางถูกเขาลอบทำลาย เขาเป็นถึงผู้ฝึกอสูรแล้ว เขาจะทำอะไรก็ได้ เพราะไม่มีใครกล้าที่จะวิจารณ์เขา ความจริงเป็นเยี่ยงนี้นี่เอง เจ้าลีหยีคนนี้ช่างโหดเหี้ยมเหลือเกิน เจ้าช่างน่ารังเกียจจริงๆ เหตุใดตระกูลเฉียถึงได้ยกบุตรสาวให้คนชั่วเช่นนี้ เบาๆสิ อย่าลืมว่าตอนนี้หลี่ยี่มันเป็นผู้ฝึกอสูร ถ้าเจ้ามีเรื่องกับมัน เจ้าไม่ตายดีแน่ ดูหลี่ต้าซวงเป็นตัวอย่างสิ ชาวบ้านซุบซิบนินทากัน ผู้คนเมืองชิงหยางล้วนเป็นคนธรรมดา แม้ได้รับรู้ความจริงแต่พวกเขาก็ไม่กล้าพูดอะไร เฮ้ย จะถกเถียงกันไปทำไม บัดนี้หลี่ยี่เป็นเขยตระกูลเฉียแล้ว ข้าไม่ต้องการได้ยินข่าวลือเหล่านี้อีกต่อไป สีหน้าของเฉียเสิงบิดเบี้ยว เขาอดไม่ได้ที่จะตวาดใส่ชาวบ้านที่กำลังวิจารณ์เขา ยิ่งไปกว่านั้น ภายใต้คำสั่งของหลี่ยี่ สุนัขป่าส่งเสียงขู่ไปทางเหล่าฝูงชน ปากสีแดงเลือดของมันทำให้คนเสียวไปถึงสันหลัง หากนายมันไม่รั้งไว้ มันคงกระโจนไปกัดกินผู้คนแล้ว โฮโฮโฮ เจ้าเอาสัตว์เดรัจฉานมาเป็นเขยแล้วยังลำพองใจอีก สักวันมันจะทรยศเจ้า ลู่หยางอดกลั้นด่าไม่ได้ เมื่อเห็นท่าทีของเชียเสิง คนอย่างลี่หยีที่ขายเพื่อนได้เพียงเพราะเม็ดยาเม็ดเดียว มันก็ขายแม้กระทั่งภรรยาหรือพ่อของมันได้ เพื่อสิ่งที่มันต้องการ เจ้าเด็กเหลือขอหยุดพูดไร้สาระเดี๋ยวนี้นะ เมื่อเชียเสิงได้ยิน ตาของมันถึงกับกระตุก เพื่อที่จะอยู่แคว้นเซียงหยางและพัฒนาความก้าวหน้าของมัน มันจะต้องไม่สนใจเรื่องพวกนี้ ว่ากันว่าการพัฒนาของผู้ฝึกอสูรจะต้องถูกต่อต้านโดยพวกสัตว์อสูรทั่วทั้งทวีป สัตว์อสูรนั้นจะปรากฏขึ้นเป็นบางครั้งบางคราในเมืองเล็กๆ ซึ่งการป้องกันอ่อนด้อยของเมืองชิงหยางที่มีแต่คนสามัญชนนั้นก็ไม่สามารถป้องกันอะไรได้ เมื่อไหร่ก็ตามที่ฝูงอสูรจู่โจม เมืองนี้ก็จะถูกถล่มทันที เรื่องราวเช่นนี้เกิดขึ้นเป็นประจำแทบทุกวันบนทวีปแห่งนี้ แคว้นที่มีผู้ฝึกอสูรที่แข็งแกร่งเท่านั้น จึงจะสามารถต่อต้านการบุกและปกป้องชีวิตผู้คนจากเหล่าอสูรได้ ทว่าจำนวนของผู้ฝึกอสูรนั้นมีอยู่จำนวนจำกัด เหล่าผู้มั่งคั่งเท่านั้นที่จะอยู่ในบริเวณที่สภาพแวดล้อมที่ดีได้ ส่วนสามัญชนนั้นก็ไม่สามารถที่จะจ่ายไหวและเข้ามาอยู่ได้ ผู้ฝึกอสูรนั้นแตกต่างออกไป คนอย่างหลี่ยี่ถึงแม้มันจะไม่มีเงินพอที่จะซื้อบ้าง แต่มันก็สามารถหยิบยืมจากแคว้นเซียงหยาง และสามารถครอบครองได้ทันที นี่คืออภิสิทธิ์ชนของผู้ฝึกอสูร ยิ่งผู้ฝึกอสูรมีวิชาที่แกร่งกล้า มันก็ยิ่งได้รับอภิสิทธิ์สูงขึ้น สามัญชนไม่มีโอกาสเช่นนี้ หากพวกเขาต้องการบ้าง เขาก็ต้องจ่ายด้วยราคาเต็มอย่างไม่มีข้อแม้ ดังนั้นเพื่อที่จะประจบหลี่ยี่ เขาจึงตัดสินใจยกเลิกการมั่นหมายกับลู่หยางทันที กระทั่งเชียงหลิงก็ไม่ปฏิเสธ เพราะนางก็ต้องการชีวิตที่มั่นคง เจ้าหล่นหาที่ตายแล้ว ลี่หยีสีหน้ามืดมนเมื่อถูกลู่หยางเปรียบเทียบกับสัตว์เดรัจฉาน มันจ้องมองที่ลู่หยางด้วยสายตาที่เย็นชา ลู่หยาง เจ้ายังไม่เข้าใจเลย เจ้าเป็นเพียงแค่สามัญชน แต่ข้าเป็นถึงผู้ฝึกอสูร ถ้าข้าต้องการสังหารเจ้านั้นง่ายยิ่งกว่าขยี้มดให้ตาย โอ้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 เช่นนั้นหรือ ริมฝีปากลู่หยางยิ้มขึ้นอย่างเยาะเย้ย แม้ข้าไม่ต้องการก่อเรื่อง แต่ข้าก็คิดว่าเจ้าควรจะรับรู้สถานะของเจ้า ยังไม่สายนะที่เจ้าจะก้มหัวขอโทษและยอมรับผิดต่อข้า ไม่เช่นนั้นข้าจะให้เจ้าได้ตามรอยหลี่ต้าซวงซะ เมื่อเห็นลู่หยางยังไม่ยอม ความโกรธแค้นของหลี่ยี่พุ่งขึ้น น้ำเสียงของเขาแฝงไปด้วยจิตฆ่าฟัน สัตว์เลี้ยงสงครามของเขาก็ส่งเสียงคำรามเพื่อประกาศศักดาร่วมกับเจ้านายของมัน ทำให้ฝูงคนบริเวณนั้นล่าถอยไปด้วยความกลัว พระเจ้า นี่คือพลังของสัตว์อสูรหรือเนี่ย เสียงคำรามของมันทำให้ข้ากลัวจนหดหัวแล้ว ดูที่กรงเล็บของมันสิ เขาว่าแม้แต่นักล่าที่แกร่งที่สุดในเมืองชิงหยางก็ต้องพ่ายแพ้ ลู่หยางจบเฮแล้ว สุนัขป่าของหลี่ยี่เพิ่งกัดแขนหลี่ต้าซวงออก ชาวบ้านต่างซุบซิบนินทากัน ลู่หยาง เจ้าอย่าเพิ่งวู่วาม ชาวบ้านบางคนไม่ต้องการเห็นการนองเลือด และได้กล่าวเตือนลู่หยาง เพราะสถานะของผู้ฝึกอสูรนั้นสูงส่ง เขาสามารถฆ่าคนได้โดยที่ไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่ และไม่มีใครกล้าทวงความยุติธรรม อาหยาง เจ้าอย่าวู่วามนัก แม่ของลู่หยางกล่าว บุตรชายของนางถึงแม้จะเปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อย และสามารถสังหารสัตว์อสูรที่แข็งแกร่งได้ แต่นางก็ไม่คิดว่าลู่หยางจะสามารถต่อกรกับสัตว์ที่น่ากลัวอย่างอสูรดุร้ายตัวนี้ได้ อาหยาง มานี่เร็วเข้า นั่นเป็นสุนัขป่าที่กัดแขนท่านลุงซ่วงนะ ป้าหวังตกใจกลัว เธอไม่ต้องการให้เด็กคนนี้ตาย เขาอายุเพียงแค่16 ปีเท่านั้น ท่านแม่ป้าหวัง ไม่ต้องห่วงข้า มันก็แค่สัตว์ป่า ข้าเอามันอยู่ ลู่หยางส่ายหัว เขาไม่รู้สึกกังวลแม้แต่น้อย แม้อยู่ต่อหน้าสุนัขป่าจันทราเงิน ฮ่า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 เจ้าขี้โม้ อย่างหน้าไม่อาย เจ้าคิดว่ามันเป็นเพียงแค่สุนัขธรรมดางั้นหรือ ข้าจะบอกให้ก็ได้ นี่คือสุนัขป่าจันทราเงินของแท้ อย่างเจ้าน่ะฆ่าได้ก็แค่กระต่ายเท่านั้นแหละ หลี่ยี่ยิ้มเยาะเย้ย เจ้าเด็กนี่มันโอหังนัก หลี่ยี่แสดงให้มันเห็นถึงความน่ากลัวของสัตว์อสูรนี้ที เชียงเสริงทนดูไม่ได้และกล่าวกับหลี่ยี่ ลู่หยาง เจ้าอย่าไร้เดียงสา นี่ไม่ใช่เหยื่อที่เจ้าเคยล่าเหมือนเมื่อก่อนนะ เฉียงหลิงหลิงส่ายหัว นางรู้สึกว่าลู่หยางยังเด็กเกินไป ทันใดนั้น ต้าเฮย ฉีกเจ้าสัตว์ป่านี้เป็นชิ้นซะ ลู่หยางไม่สนใจคนเหล่านี้และออกคำสั่งแก่ต้าเหยที่อยู่ข้างๆ ต้าเหยก็คือสุนัขของลู่หยางนะครับ ฮ่าฮ่าฮ่า นี่ข้าฝันไปหรือ เจ้าใช้หมาอ่อนแอในตระกูลของเจ้ามาต่อกรกับสัตว์เลี้ยงสงครามของข้า เมื่อเห็นต้าเหยออกมา หลี่ยี่ยิ้มในใจ ขณะเดียวกัน ผู้คนโดยรอบก็ต่างตกตะลึง ไม่มีใครไม่รู้จักสุนัขต้าเหยของตระกูลลู่ แม้มันจะดุร้ายเพียงเล็กน้อย แต่สัตว์สงครามของหลี่ยี่นั้นเป็นถึงสัตว์อสูรโดยแท้ ไม่ว่าสัตว์จะดุแค่ไหน ก็จะถูกเจ้าสัตว์อสูรตัวนี้ฉีกเป็นชิ้นๆ ฆ่าสัตว์เลี้ยงสงครามของมันก็ถือเป็นกำไรของข้า ลู่หยางเย้ย ฮ่าฮ่าฮ่า แม้ข้าไม่รู้ทำไมต้าเหยมันถึงตัวโตเช่นนี้ ยังไงมันก็เป็นเพียงแค่สุนัขอ่อนแอ วายุเงินฉีกมันให้เป็นชิ้นๆ หลี่ยี่โมโหเมื่อเห็นลู่หยางไม่เกรงกลัว ซ้ำยังจะฆ่าสุนัขสงครามของเขา เพราะสุนัขป่าจันทราเงินรวดเร็วมาก หลี่ยี่จึงตั้งชื่อให้มันว่าวายุเงิน วายุเงิน เมื่อได้รับคำสั่ง มันคำรามอย่างตื่นเต้นและกระโจนไปที่ต้าเหยอย่างดุร้าย มันรวดเร็วมากทุกคนต่างหลับตาลง สุนัขธรรมดาจะไปสู้ความเร็วได้อย่างไร ทุกคนคิดและมองภาพว่าต้าเหยจะถูกฉีกเป็นชิ้นๆ ขณะที่หลี่ยี่มีสีหน้าเย้ยหยัน มันมั่นใจในวายุเงินของมันมาก ว่ากันตามตรง นี่ถือเป็นการหยามเกียรติที่หลี่ยี่จะให้วายุเงินของมันไปจัดการกับสุนัขบ้าง แต่เขาไม่สนใจ แค่ต้องการให้ทุกคนตะลึง หลี่ยี่ต้องการให้ลู่หยางตกใจกลัวและคุกเข่าขอโทษที่เขาบังอาจมาล่วงเกินมัน ฮ่าฮ่าฮ่า เมื่อคิดได้ดังนี้ หลี่ยี่หัวเราะออกมา เขาไม่สนใจการต่อสู้เลยด้วยซ้ำ เขาจ้องมองไปที่หน้าของลู่หยางและคาดหวังว่าจะเห็นสีหน้าอันตกใจกลัวของลู่หยาง ทันใดนั้นเหมือนรู้สึกมีบางอย่างผิดปกติ ลู่หยางยังยิ้มอยู่ตลอดเวลา และไม่มีสีหน้าที่จะหวาดกลัว หลี่ยี่ได้ยินเสียงบางอย่าง เฮ้ย เดี๋ยวนะ ทำไมเสียงร้องมันเหมือน เป็นวายุเงินที่ถูกต้าเหยข่มอยู่ ต้าเหยมีสายเลือดป่าแม้เพียงน้อยนิดแต่ก็เพียงพอที่จะข่มวายุเงินได้ เป็นไปได้ยังไง ราวกับหลี่ยี่ถูกบีบคอ มันพูดแทบไม่ออก เป็นไปไม่ได้ ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้หรอกเจ้าคนทรยศ เจ้าขโมยความสำเร็จของข้าเพื่อเป็นผู้ฝึกอสูร บัดนี้เจ้าใช้พลังของนักฝึกอสูรทำร้ายข้าและครอบครัว เจ้าสมควรตาย ข้าจะจัดการกับเจ้า ข้าอยากจะรู้นักว่าผู้ฝึกอสูรจะแน่แค่ไหน เจ้าอย่ามาโอหังแถวนี้นะ ลู่หยางมองไปที่หลี่ยี่ด้วยสายตาฆ่าฟัน ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับตอนที่ 6 คุณที่รับฟังครับ